สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมคลิปของผมนะครับ รถตู้คุณวุฒินั่นเอง วันนี้นะครับก็มีอีกหนึ่งคันนะครับ อยากมาแนะนำให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ กับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์นี่ก็เสน่ห์อีกแล้วนะครับ คันนี้แค่ เก้าหมื่น เองนะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่น จำทะเบียนให้ดีนะครับ ฮอนกฮูกถอฐานนะครับ เก้าศูนย์หกห้า นะครับ ราคาบอกเลยไม่ต้องลุ้นท้ายคลิป ไม่ต้องรออะไรนานนะครับรับไว้กับสภาพที่สวยๆแบบนี้นะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่น แบบนี้สภาพสวยเก็บราคานะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ปกติคันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ จัดโปรโมชั่นปีใหม่ลดไปเลยนะครับ หลายหมื่นบาทนะครับ ประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าใครสนใจเอาไปประกอบอาชีพนะครับ หรือว่าเอาจะไปใช้งานนะครับ เป็นส่วนบุคคลนะครับ หรือว่าจะจดเป็นรถสาธารณะก็สามารถสอบถามได้นะครับ เรามีบริการนะครับ จดป้ายเหลืองนะครับทำได้นะครับนะ แล้วก็รถคันนี้เป็นรถป้ายเดิมฟ้าแท้นะครับนะ ไม่เคยเป็นรถสาธารณะมาก่อนนะครับ รับประกันวารันตีถ้ามีนะครับ เรายินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะโปร่งใสอย่างนี้เลยนะครับนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวร่ำเวลาไปมากกว่านี้ขออนุญาตนะครับ ไล่เรียงรายละเอียดกันต่อเลยนะครับ มาดูด้านหน้ากันเลยนะครับนะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตไววางใบสคบก่อน คันนี้ผ่อนประมาณเดือนประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับนะ ลูกค้านะครับนี่ โคมไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับ สภาพสวยใสเงางามแบบนี้นะครับนะ ดูสภาพก่อนนะครับนะ นี่ก่อนตัดสินใจให้ดูสภาพก่อนนะครับนะ ให้ดูราคากับสภาพนะครับ นี่มันเป็นของดีของถูกๆมันก็มีครับตามท้องตลาดนะครับนะ แต่ถ้าอยากได้ของดีๆนะครับ นี่ให้ดูครับ ผมถ่ายให้ดูช้าๆชัดๆนะครับ คิ้วโครเมียมเส้นเล็กเส้นใหญ่สภาพสวยงามแบบนี้นะครับรอยอ่ากันชนด้านหน้าไม่มีรอยหินรอยอ่ารอยถลอกปอกเปิกรอยริ้วรอยต่างๆไม่มีนะครับนะ สภาพคือสวยๆเลยแบบนี้ที่ลูกค้าจะได้ไปนี่แบบนี้เลยนะครับนะ โคมไฟฝั่งขวานะครับ สภาพสวยใสนะครับ แน่นอนนะครับ รับประกันเห็นไหมไม่มีริ้วรอยถลอกปอกเปิกนะครับ อะไรแต่อย่างใดไม่มีนะครับนะ สภาพสวยๆกริบๆแบบนี้นะครับนะ ช่องไฟนะครับต่างๆนะครับนี่ สวยๆครบๆแน่นอนนะครับนะกระจกนะครับ ตามสไตล์ของรถตู้ก็ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ให้ดูสภาพนะครับ ให้ดูฝั่ง ประตูนิดนึงนะครับนะ ดูครับช่องไฟต่างๆนะครับ เรียง เสมอกันทุกอย่างทุกจุดนะครับนะ อันนี้แหละครับ คือความเดิมที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับ เดี๋ยวพามาดูโครงสร้างนิดนึงดีกว่า นะครับ นี่เปิดกันมานะครับ มาดูกันเลยนี่ ด้านหน้าตัวรถครับ นี่น็อตนะครับไม่มีขยับ นะครับหัวน็อตไม่มีขยับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นี่ครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับนะ นะครับรอยเชื่อมเม็ดอาร์คนะครับทุกอย่างยังสวยคมนะครับทุกอย่างคือเดิม standard จากโรงงานนะครับนี่ ได้ไปแบบนี้เลย นะครับนะมาดู นี่ นะครับเม็ดอาร์คนะครับทุกอย่างนะครับนะ รอยตอกนะครับนี่ดูไม่มีรอยเชื่อมนะรอยทำสีไม่มีนะ นะครับนี่สภาพนะครับนี่ นี่นะครับเม็ดอาร์คนะครับ ยังสวยๆอยู่เลยนะครับนะยังสวยๆอยู่ นะครับต่อมามาต่ออันนี้คือเป็นสายนี่นะไม่ต้องตกใจเป็นพวกสายกล้องนะครับเคยใส่ไว้ นะครับหรือว่าเป็นพวกเสาอากาศอะไรพวกนี้แหละนะครับ อ่ามาดูกันต่อครับ ถกกันมาครับนี่ถกถกให้ดูเลยแบบนี้ นะครับสภาพนะครับ สวยใสสวยกริบแน่นอนนะครับเอาไปประกอบอาชีพนะรถตู้ทำกินนะครับ นี่ยินดีเลยนะครับคันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันนะครับให้ดูครับสภาพฝั่งประตูครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับช้ำหรือว่าถลอกปอกเปิกนะครับไม่มี นะครับสภาพยังสวยยังใสแบบนี้นะครับนะนี่ดู เห็นไหมนะครับคอนโซลนะครับพลาสติกนะครับขึ้นรูปออกมานะครับไม่มีริ้วรอยนะมีนิดเดียวที่ผมจะหักนะครับนี่ดู มีรอยขัน ของ อ่ามีรอยน็อตตัวผู้นะครับนะมีตรงนี้นะครับหนึ่ง สองแล้วก็สาม สี่นะครับที่อ่าอยากจะชี้แจงให้พี่ๆว่ามันมีตรงนี้นะครับนะก็ตรงๆนะครับไม่โกหกกันนะครับมีตรงไหนอะไรไงผมให้ดูหมดอยู่แล้วนะครับนะเบาะยังตึงๆนะครับฟูๆนะครับทุกจุดแน่นอนนะครับนะไม่มีช้ำ นะครับนี่ สภาพนะครับยังสวยสวยใสๆกริบๆนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดู นี่ฝั่งผู้โดยสารกันบ้างดีกว่านะครับนะ จุดขึ้นลงต่างๆนะครับดูครับยังไม่มีความช้ำนะ ก็ยังสวยงามอยู่นะครับนะนี่ ใช้งานกันอีกยาวๆนะครับนะนี่ นี่นะครับ ฝั่งประตูน็อตประตูต่างๆนะครับ ไม่มีถอดไม่มีขยับแน่นอน นะครับใครที่สนใจนะครับไมล์เก้าหมื่นนะครับคันนี้นะผ่อนประมาณหมื่นหมื่นสองหมื่นสาม นะครับสนอกสนใจรีบทักรีบโทรนะเลยนะฮะ รถตู้เนี่ยทำงานเนี่ยรายได้ดีนะนะครับนะเอาไปประกอบอาชีพนะครับต่างๆดีเลยนะครับนี่ให้ดู เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับสวยคมแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวขออนุญาตเดินชมภายในนิดนึงดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับนะภายในนะครับมีสภาพนะครับ เก็บกีบครับเบาะนะครับดูครับ ยังตึงตึงฟูฟูนะครับทุกจุดทุกใบทุกบานแน่นอนนะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับฝั่งประตูต่างๆนะครับนะยังก็ยังตรงตรงคมๆแบบนี้นะครับนะเห็นไหมไม่มีจุดไหนที่บู้บูดนะครับโดนอัดโดนชนมานะครับไม่มีสภาพยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไป เนี่ยสภาพเบาะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเบาะผ้าสี่แถวนะครับไปเป็นทำเป็นรถนักเรียนนะครับรถ ขนส่งตามชุมชนหรืออะไรแบบนี้นะครับไปประกอบอาชีพนะครับ น่าสนใจนะครับ เป็นรถตู้หน่วยงานปลดระวางนะบอกก่อนนะว่ารถเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดนะครับทุก ทุกๆหมื่นกิโลเลยนะครับนะจะมีการเข้าศูนย์นะครับเช็คดูแลตลอดอยู่แล้วและรถนะครับบอกเลยว่าเลขไมล์แค่ เก้าหมื่น เอง นะครับเลขไมล์ไม่ครับ น้อยมากๆนะครับนะแล้วไม่ต้องห่วงนะไม่มีการกลับสีนะครับกอไมล์นะครับไม่มีแน่นอนนะครับเอาเลขตัวถังไปเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเช็คได้แล้วนะครับนะไม่ยากเลยไม่ยากแล้วนะครับนะแล้วของเราเพชรยนต์นะครับไม่มีการทำแบบนั้นอย่างแน่นอนนะครับนะเนื่องจากเสียชื่อเสียงนะครับยี่สิบสี่ปีตรงนี้เนี่ยถ้าทำอย่างนั้นนะครับชื่อเสียงที่สร้างมาสะสมมาเนี่ยครับลูกค้าโพสต์ลงโพสต์ด่าลงโซเชียลนะครับเสียหายต่อธุรกิจนะครับ ของเราก็เลยต้องคัดรถเกรดดีๆเท่านั้นเข้ามาบริการให้กับคุณลูกค้าเช่นเดิมครับเดินไปเคาะไปนะครับอยากให้ฟังเสียง นะครับอันนี้คือเป็นเสียงความใสนะครับนะเห็นไหมเป็นเสียงความใสความบางของตัวรถเลยเดี๋ยวแวะให้ดูล้อยางกันบ้างดีกว่านะครับเป็นแม็กกระทะขอบสิบห้านะครับนะสเปคยางนะครับก็ สองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบ ขอบสิบห้านะครับก็เป็นสเปคของรถตู้นะครับเดินเป็นสเปคยางโดยทั่วไปนะครับดอกยางยังลึกๆท่วมๆนี่ให้ดูครับ อ่าดอกยางยังลึกๆท่วมๆอยู่นะยางเป็นยางปียี่สิบแก้มยังนุ่มๆอยู่ นะอันนิ้วจิกๆนะยังยังกินนิ้วอยู่เลยนะครับนะ ช่วงล่างก็สะอาดสะอ้านนี่ นะพี่อยากจะให้ดูเห็นไหม ยังสะอาดสะอ้านอยู่แบบนี้ นะครับอ่า นี่เป็น feel นี้เลย มาดูด้านท้ายกันต่อครับตัวรถนะครับ ไฟนะครับยังสวยใสอยู่แบบนี้นี่ นะครับก็ยังไม่มีริ้วรอยถลอกปอกเปิกนะครับรอยขุ่นนะอย่างใดนะครับไม่มี นะครับ นี่สภาพยังสวยกริบ นี่นะครับโลโก้โตโยต้านะครับต่างๆนะครับก็ยังเป็นโครเมียมที่สวยใสแบบนี้นะครับนะ นี่อยากให้รับชมแบบนี้เลยนะครับนะให้ดูไฟฝั่งขวากันบ้างนะครับยาวเป็นศอกแบบนี้ตามสไตล์ของรถตู้ Commuter นะครับนะแล้วก็ให้ดูครับนี่ ไม่มีนะโดนชนนะครับนิ้วรอยถอกตลอดปอกเปิกอะไรต่างๆแต่อย่างใดนะครับไม่มีนะครับตรงนี้รับประกัน warranty ได้เลยจากเพชรยนต์ของเราเปิดประตูกันออกมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องของเม็ดอาร์คข้างๆกันนะครับนี่ นี่ครับ บ่งบอกให้รับรู้เลยครับว่าทุกอย่างคือเดิม standard จากโรงงานอย่างแน่นอนนะครับมาดูรอยเชื่อมหัวน็อตข้างบนครับนี่ น็อตไม่เคยขันนะครับนะ เดี๋ยว อ่านี่ไม่เคยขันนะครับประจงประแจไม่เคยถอดนะครับรอยเชื่อมของสีระหว่างหัวน็อตกับตัว body ตัวถังนะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยขาดของสีนะครับน็อตไม่เคยขยับแน่นอนนะครับนี่รับประกันนะครับให้ดูกันอย่างนี้เลยนะครับชัดเจนตรงไปตรงมาตรงฉินแน่นอนนะครับนะ นี่ครับ เป็น feel นี้เลยนะครับที่อยากจะให้พี่ๆได้รับชมกัน นี่นะครับ อ่า สภาพประมาณนี้เลยนะครับให้ดูก้มให้ดูนิดนึงนี่ นี่นะครับ นี่ นะครับไล่เรียงกันไปเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูนิดนึง นะครับ อ่า อ่าขออนุญาตครับ นะครับเป็นเสียงความบางของตัวรถนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเสียงความบางของตัวรถนะครับที่อยากจะสื่อออกไปนะครับผ่านเสียงนะครับให้ยืนยันอีกหนึ่งคำตอบนะครับว่ารถของเรานะครับยังบางยังเดิมนะครับไม่ผ่านการทำสีเคาะโป๊ะแต่อย่างใดอย่างแน่นอนรับประกันมาประตูฝั่งคนขับกันบ้างครับ นะครับนี่ ไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับทุกอย่างเดิมๆทุกจุดนะครับฝั่งประตูครับนี่ ยังกริบกริบแบบนี้นะครับไร้ริ้วรอยต่างๆนะครับแล้วก็เบาะนะครับฝั่งคนขับตรงนี้จะเป็นจุดที่ช้ำ บ่อยช้ำไวที่สุดนะครับแต่อันนี้ดูครับความที่ใช้งานน้อยครับเบาะยังตึงๆไม่มีห้อยไม่มีย้วยนะครับให้เห็นเลยนะครับนะยังตึงๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้แหละสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับกระจกก็เป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าพวงมาลัยสี่ก้านสภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเอ่ยนะครับนี่ สภาพสวยใสกริบๆแบบนี้เลยนะครับ ขออนุญาตครับกระโดดขึ้นมาอ่า อ่านะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูกันดีกว่านะครับนะ บิดกุญแจหนึ่งครั้งไฟแสดงสถานะขึ้นติดครบหมดทุกอย่างพอสตาร์ทก็จะหายไปนับหนึ่งสองสาม ชึ่งเดียวติดแบบนี้ครับอันนี้แหละครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวปิดไฟผ่าหมากนิดนึงนะครับ อ่าเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ นี่ไฟสูงนะครับนะไฟหรี่นะครับนี่ผ่ามงผ่าหมากนะครับใช้งานได้ครบปกติทุกอย่างแน่นอนรับประกันได้ระบบไฟขึ้นติดครบทุกจุดนะครับเลขไมล์แค่ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองน้อยมากๆนะครับรถปีสิบเจ็ดนะครับนะรถน้อยมากๆนะครับใครสนใจนะมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับต่อมามาต่อกันที่ระบบเกียร์นะครับแล้วก็เป็นเกียร์แบบกระปุกนั่นเองนะครับนะนี่ ห้า speed อ่าระบบแอร์นะครับก็เป็นแบบ manual นะครับแบบใช้มือปรับนะครับนั่นเองนะครับอยากร้อนอยากจะให้ลมแรงนะครับอุณหภูมิแล้วก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายใครก็สามารถใช้งานได้นะครับนะ ระบบต่างๆนะครับพวกนี้ใช้งานได้หมดปกติครบๆนะครับ ที่วางแก้วน้ำสองใบนะครับสภาพยังดีๆอยู่นะครับนะ นี่ปิดออกไปต่อมาครับ จุดที่ให้ความบันเทิงนะครับกับเรานั่นเองนะครับก็เป็นพวกเครื่องเล่นเดี๋ยวขออนุญาตเทสให้ดูนิดนึงนะครับว่าใช้งานเป็นอย่างไร
การทางฝั่งใหม่จะมีค่าประมาณ สามร้อยหกสิบสามจุดสี่ห้าจุดสี่ การคำนวณประมาณสองบาท
หาคลื่นก่อน
เราขึ้น ที่มันสะสม ในเชิงคณิตศาสตร์นะครับมันก็จะมากขึ้นจะมีขนาดใหญ่ได้นะครับ
นะครับ
และการคำนวณค่า ทุ่งรักไทยคลื่นวิทยุเพลงลูกทุ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อันดับหนึ่งเรตติ้งสุดฮอตต่อเนื่อง เก้า ปีซ้อน แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง เพจยอดนิยมอันดับหนึ่ง และล่าสุดเพจลูกทุ่งออนไลน์ ย่อโลกลูกทุ่งไว้ในมือคุณ ที่เข้าถึงคนลูกทุ่งกว่า สิบ ล้าน
เปิดเสียงให้สุดๆแบบนี้เลยนะครับให้รับชมกันนะครับนะเรียวๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับใช้งานได้ครบปกติแน่นอนนะครับรับประกันได้นะครับนะต่อมามาต่อกันที่เครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะว่าสตาร์ทแล้วก็เครื่องเดินเบาแบบนี้นะครับสามพันดีเซลเป็นอย่างไรเดินนิ่งไหมสั่นสะดุดหรือว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ อ่าให้ชมครับ เดินนิ่งๆเดินเรียบๆแบบนี้เลยนะครับนะอันนี้คือสภาพเครื่องยนต์นะครับแผ่นเพจอะไรอยู่ครบนะครับรถทุกอย่างเดิมทุกอย่างทุกจุดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่ารถจะเคยทำอะไรมาหรือเปล่านะครับเครื่องยนต์เดิมแน่นอนนะครับเพชรยนต์ไม่ทำให้ผิดหวังไม่ทำให้เสียชื่อเสียงอย่างแน่นอนนะครับนะจบไปหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับ body โครงสร้างฟังก์ชันต่างๆภายในส่วนสี่นะครับมาดูในเรื่องเกี่ยวกับเครื่องยนต์ไปแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูแถมและการดูในเรื่องเกี่ยวกับตัวฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับตามจุดหัวน็อตนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกอินเตอร์คูลเลอร์ล้มหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรยังไงไปดูกันเลยครับผมคลิปเดียวยาวๆไม่ตัดไม่ต่อไม่แต่งนะครับ จะหยุดก็ต่อเมื่อมีลูกค้าโทรมานะครับลูกค้าต้องสำคัญที่สุด นะฮะ นี่เปิดกันมาเลย ขวางกันเลย อ่ะนี่เริ่มกันด้านหน้าตัวรถกันก่อนครับ สภาพหัวน็อตครับเห็นไหมเอ่ยน็อตจะไม่มีการถอดนะครับไม่มีการขันเลยนะครับนะด้านข้างก็รับประกันว่าไม่มีแน่นอนนะครับเพราะว่าให้ดูรอย นะครับหัวน็อต ตรงประตูไปแล้วนะครับว่าไม่เคยถอดนะครับตรงนี้ก็สบายใจได้เลยนะครับ body ด้านนอกนะครับไม่เคยถอดนะครับแผ่นเพจมอกอยู่ครบนะครับพลาสติกนะครับก็ยังนุ่มๆอยู่นะครับยังไม่แข็งจนแห้งแตกนะครับนะใช้งานได้ยาวๆอินเตอร์คูลเลอร์นะครับก็ยังตึงๆแบบนี้นี่ นะครับยังตึงๆอยู่แบบนี้นะครับตัวคานนะครับรอยเชื่อมรอยอ่าแต้มสีอยู่ <coughs> mark เดิมทุกอย่างทั้งหมดนี่เห็นไหม ทุกอย่างเดิมๆครับรถเดิมๆทุกอย่างทั้งหมดแน่นอนรถปีสิบเจ็ดนะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับนะ นี่ไม่เพอเป็นรถสาธารณะอย่างแน่นอนรับประกัน warranty ได้เลยนะครับแต่ขออนุญาตปิดฝากระโปรงนิดนึงเรามาสรุปกันเลยนะครับสั้นๆง่ายๆนะครับ นี่เอาไว้ทำกินอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นรถตู้โตโยต้านะครับ Commuter สามจุดศูนย์นะครับนะรถปี สองพันสิบเจ็ดเสน่ห์เลยไมล์แค่ เก้าหมื่น เท่านั้นนะครับไมล์แค่ เก้าหมื่น ใครกำลังมองหาอยู่บอกราคาไปแล้วนะตั้งแต่ต้นคลิปบอกอีกอีกครั้งนะครับเพื่อความชัวร์ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับผมใครสนอกสนใจรีบทักรีบโทรแล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับนะจะได้ไม่พลาดคลิปรถตู้นะครับจะมีมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนะก็วันนี้ไปแล้วครับคอแห้งมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ